B ทู Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนสุดล้ำของอเมริกา ราคาลำละกว่าพันล้านดอลลาร์ แต่รู้ไหมคะ มันเคยตกมาแล้วจริง ๆ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันแปด ที่เกาะกวม B ทู ที่ชื่อ Spirit of Kansas เพิ่งทะยานขึ้นฟ้าได้ไม่กี่วินาที อยู่ดีๆ เครื่องเชิดหัวแรงเกินไปคุมไม่อยู่ สุดท้ายกระแทกพื้นไฟลุก นักบินทั้งสองดีดตัวรอดหวุดหวิด แต่เครื่องพันล้านหายไปในพริบตา แล้วทำไมถึงตก ไม่ใช่ถูกยิง ไม่ใช่เครื่องยนต์พัง แต่เป็นเพราะฝน ความชื้นซึมเข้าไปในเซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศตอน calibrate ก่อนบินทำให้ข้อมูลเพี้ยน คอมพิวเตอร์เลยเข้าใจผิด คิดว่าเครื่องอยู่ในมุมปะทะติดลบ ทั้งที่จริงกำลังเร่งขึ้น ผลคือสั่งเชิดหัวแรงถึง สามสิบ องศา จนเครื่องสูญเสียแรงยกและตกทันที หลังเหตุการณ์กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องเข้มงวดการตรวจเซ็นเซอร์และกันความชื้น เพื่อไม่ให้หยดน้ำเล็กๆทำให้เครื่องพันล้านล้มอีก แล้วคุณล่ะ คิดว่าเครื่องบินล่องหนจะยังไร้เทียมทานจริงไหม หรืออาจแพ้ได้แค่ฝนเพียงหยดเดียว?